สวัสดีครับ วันนี้เรามาพับกบ
พบกับเฮ้
แม่วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามาดู reaction MV เพลงชอบไปหมด
รู้ยัง
เอ้ย ชอบไปหมดเฉยๆค่ะ
อ๋อเป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยออกมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปล่อยสดๆร้อนๆเลยตอนนี้
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่า
ได้เลย
เอ้ย
โอ้ย
เป็นผีเสื้อ
เออ feel เจ้าหญิง
ท่ามกลางดอกไม้ทุกคน
เออ feel เจ้าหญิง feel เจ้าหญิง
โอ้ยปีกขยับได้
ผีเสื้อว่ะไม่ใช่เจ้าหญิงละ
โอ้ย ผีเสื้อ
สวย
สวยมากอุ้ยแสงสวยมากว่าเขาก็สวย
สวยมาก โอ้ย นี่ไงได้เป็นอะไรนะพูดป่วน
เออเป็นพุทธใช่พุทธตัวจิ๋วที่ป่วนสวนดอกไม้
ดอกไม้ เออ เออ
โอ้ย
สวย
สวยมาก
สวยมาก โอ้
โอ้ย
ย
เขินอ่ะ
เฮ้ยมีท่าเต้นด้วย
อุ้ย
มีท่าเต้นเออเออประมาณนี้ประมาณนี้
อะไรนะ อืม
มีท่าเต้น
อุ้ย โอ้ยน่ารักอ่ะ อืม ชอบกิมมิคความแบบปีกนางฟ้าขยับได้ <laughs> เออมันขยับได้จริงดูแบบดูจริง
เออจริงจริง เออ
แบบว้าว เอ้ย
เฮ้ยมีฉากอื่นด้วย
เหมือนเลตตี้เฮมสต็อก
เออเลตตี
เอ้ยน่ารักอ่ะ
้
อุ้ย ว้ายเขิน อุ้ยน่ารัก หวานมากอ่ะ
จริง
อุ้ย อืม
อันนี้เป็นแม่ค้าหรือว่ามาซื้อ โอ้ยนี่ไงลูกเจ้าของสวนทุเรียน
อุ้ย <laughs> วันนี้มาขายอะไรแอปเปิล
วันนี้มาขายส้ม
โอ้ย
หวานมาเอ้ยกระต่าย
เอ้ยอุ้ยกระต่ายเอ้ยอุ้ยลูกกระต่าย
เฮ้ยมีกระต่ายด้วย
อืม
น่ารักอ่ะตีมมันมีน่ารักมาก
น่ารัก จริง ดูเกินจริงมากอ่ะแบบเหมือนเป็นดินแดนแห่ง fairy เออ
เนาะเนาะ เหมือนเออใช่เหมือน feel เทพนิยายหน่อย
ใช่ โอ้ยหวานมากหวานมาก อืม
ๆกระต่ายคือจริงใช่ไหม
เออกระต่ายว้า
ว้า
ยซันสุ
ย
ของเขาดีมันก็เหมาะกับ MV หวานๆนะ
อ่า สวยมาก
สวยมากอ่ะ
เนาะ
<laughs> โอ้ยน่ารักเออ
ชอบไปหมดก็คือ
ชอบ
ชอบไปหมดใน MV ก็ชอบ
ใช่
ใช่ เออสายตา
สายตาแพ้สายตา โอ้ยน่ารัก
เดี๋ยวรอดูท่าเต้นนะท่าเต้นก็น่าจะเต้นตามไม่ยากหรือเปล่า
<laughs> อืมหวานมาก
น้องหวานมาก
อืม หุบยิ้มไม่ได้ละ <laughs> หุบยิ้มไม่ได้
คือหยุดยิ้มไม่ได้เลย อยากได้ปีกผีเสื้อ
F ต่อ F ต่อ
เออ
โอ้ยนางฟ้ากลับบ้าน
กลับแล้วเหรอ
กลับสู่เราไม่เอา
อย่าเพิ่งไป
<laughs>
เอากลับแล้ว
โอ้ยอยู่บ้านเล็กๆเหมือนแบบเป็นภูจิ๋ว
เอาก็เป็นพูดจิ๋วไง เออมันมีกิมมิกน่ะ
อุ้ยมันเลิศอ่ะ
เออ ดีมาก
เป็นอะไรนะ
จบแล้วค่ะ
ไม่ใช่เป็นพูดเลยนะ
พูดจิ๋ว
พูดจิ๋วเป็น feel นางฟ้าตัว
เป็น feel
อ๋อแบบไอตัวเล็กๆที่
จิ๋วๆมาป่วน
ใช
บินช้า
ใช่
่
โอ้ยมันดีมากมันเทพนิยายจริง อ่ะ
เป็นไง
ดู MV จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะทุกคน อืม
อันนี้พูดถึงเพลงก่อนเลย
อืม
ชอบเมโลดี้เพลงมากชอบตอน
อืม
เมโลดี้ต้นเพลงเออ
โมเดลดี้
เมโลดี้ฮะ
<laughs> เออ
ต้นเพลงอ่ะ
อืม
มันเหมือนกับให้ feel เหมือนแบบว่าใกล้เทศกาลคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่อ่ะเออมันจะแบบตึ้งตึ้งตึ้งแบบไม่รู้อ่ะรู้สึกฟังแล้วมัน
อืม
feel อ่ะแล้วมันแบบ good mood
อืม อืม
แล้วก็เนื้อหาเพลงอ่ะคือมันหวานมากเอางี้
เออมันหวานมากจริงจริงมาก
คือบอกเลยนะว่าถ้าชอบใครเนี่ยส่งเพลงนี้ไปจีบเลย
จีบติดแน่นอน
เดี๋ยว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 
อันนี้
หมดขึ้นขึ้น
<laughs> โอ้โห หมดขึ้นหมดขึ้น
จีบติดไหมอันนี้
<laughs> แล้วแต่พิจารณา
อันนี้น่าจะต้องแล้วแต่สถานการณ์นะฮะ
<laughs> เออ
แต่ว่ายังไงอ่ะส่งเพลงนี้ไปเนี่ยคือมันกู๊ดมูดรู้สึกดีแน่นอนใช่
อืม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 คนฟัง
ใช่คนฟังใช่ใช่ใช่แล้วก็ติดหู
รู้สึกดีเออ อืมอืมอืม
มาก อ่ะคุณว่าไงครับ
หนูเหรอเกดว่าเกดชอบแบบทั้งตั้งแต่ทั้งเพลงแล้วแบบว่าฟังเที่ยงคืน <laughs> เมื่อคืนเนอรอฟังอยู่แบบเพลงชอบไปหมด
นี่ ฟังกี่รอบ
โอ้โห30 50 60 รอบอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไปเรียนตอนเช้าได้นอนไหม
เออ
<laughs> ไม่ได้นอนฟังอย่างเดียวฟังเปิดฟังทั้งวันทั้งคืนเออ <laughs> ก็แบบชอบเพลงมาก mood มันดีแล้วแบบมันรู้สึกแบบมันฟุ้งอ่ะมันฟุ้งกระจายไปหมดเลยเหมือนแบบเออความสุขเราแบบฟุ้งได้ฟังเพลงนี้ก็จะยิ้มตามอะไรอย่างเงี้ย MV ก็ดีมากค่ะแบบว่าเหมือน
สวยมากเออผมอยากเสริม
ใช่มันสวยมันเกินจริงอ่ะมันแบบ
ใช่
มันแบบว้าวมัน
มันเทพนิยายแบบ
ใช่
สวยแบบเออนี้เนี่ยนิยามคำว่าสวย
ใช่ แล้วเอาจริงมันสานฝันวัยเด็กมากนะแบบอุ๊ยเด็กมันก็จะต้องแบบมีพูดจิ๋วๆคอยพิทักษ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเออก็มีเหมือนได้เห็นพูดที่แบบเป็นพูดตัวป่วนมาป่วนสวนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักมากอืม
แต่ดูจากใน MV เหมือนlocation นะเขาถ่ายแบบ location ข้างนอกด้วยนะ
อืมอืมอืม
ที่ดูเหมือนไม่ใช่แบบในสตูอย่างเดียวไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่า
อืม อืม
ถ้าเกิดถ่ายข้างนอกนี่คือโหเซตฉากอะไรเนี่ย
เออเออมันสวยมันแบบดอกไม้ดอกใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
สวยมากคือทำดีมากใช่ใช่
อ่ะ
แล้วคุณว่าไงครับ
ผมว่านะพิกซี่อะตั้งมาตรฐานคำว่าสวยคำว่าสวยไว้สูงเกินไปแล้ว
เออ
จนทุกวันนี้ผม เดินไปไหนผมไม่เคยเห็นใครสวยเลย
เนอะยก่เว้นพิกซี่
นี
ใช่ไงก็พิกซี่มันสวยจนแบบสูงเกินไปอ่ะ
นี่สวยที่สุด สุดๆค่ะก็ประมาณนี้ละกันวันนี้สำหรับ reaction นะคะยังไงก็ขอฝาก
ขอฝากเพลงชอบไปหมดนะครับแล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งนะครับในมินิอัลบั้มนี้ชื่อเพลงติดฝนนะครับ
ติดฝนใช่ค่ะแล้วก็ฝากมินิอัลบั้ม
ใช่
Rain ด้วยนะคะ
มินิอัลบั้มนี้มีเพลงอะไรบ้างนะคะ
อ๋อก็มีเพลงอ่ะเริ่มจากชอบอยู่รู้ยัง
ใช่ครับ
แล้วก็เรียงมาเดจายูนะคะแล้วก็เป็นลองเลิกกันดีไหมแล้วก็เพลงชอบไปหมดแล้วก็เพลงสุดท้ายคือติดฝนนั่นเองค่ะ
5เพลงนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเหมือนจะเปิดให้สั่งจองแล้วนะครับ
Pre-order นะคะมินิอัลบั้มของ PiXXiE นะคะชื่อว่า Rain นะคะ
Rain ครับ
ก็
ทาง LINE Official ของ Lit Entertainment นะครับ
Lit Entertainment นะคะยังสามารถไป Pre-order กันได้นะคะ เพื่อลุ้นสิทธิ์
ฝากด้วยครับ
fansign ด้วยนะใช่
ใช่ หนึ่งอัลบั้มนะครับได้มีสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์นะครับลุ้น
Fansign มินิ fansign
ใช่ครับ
เขามีสิทธิ์กี่คน
ของ PiXXiE 50 คนจำกัดแค่50คนเท่านั้นคืออย่าลืมไปทำบุญกันด้วยนะคะก่อน
50ครับ 50 ใช่เดี๋ยวต่อจากนี้พวกเราเรียกรถแล้วนะครับเดี๋ยวไปทัวร์9วัดกันก่อน
ใช่ <laughs> ทำบุญเก้าวัดกันก่อนแล้วค่อย สุ่ม ก็ตอนนี้ยังไงก็ขอฝากช่องทางการติดตามของ
โอเค
PiXXiE ด้วยนะคะ PiXXiE Official แล้วก็ฝากของ member ทั้ง3คนด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมไปปั่นวิวกันด้วยแล้วก็ฝากสนับสนุนผลงานของ PiXXiE ทุกผลงานเลยนะคะ
โอเคครับ
โอเคทุกคน
ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่เปิดกันเลยอ่ะ
เปิดกัน
มึงไม่เปิดคลิปกันเลย
1 2 3
สวัสดีครับ วันนี้มาพับกบ
พบกับ
แฮ่
เฮ้ย
ถูกแล้ว วันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้เราจะมา reaction MV ชอบไปหมด
ชอบอยู่รู้ยัง
เฮ้
อย่ากรีดกูรู้แล้วกูต้องออกทางนี้ไงมึงจะบัง เอาย่อๆ
งั้นหนูยืนอย่างนี้เลย
เอ้ยเข้มเป็นไง
โอ้
ดีไหม
โหพี่เข้ม
ตัดต่อ
ได้เดี๋ยวเอาตัดต่อพี่
อันนี้ถ้ายืนเต็มนี่หัวหลุดปะไม่หลุดหรอกพอดีมากดีมากสวยสวย
ไม่หลุด ขอค่ะคัดก่อนค่ะ